สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนุ่มนิ่มจะพาเด็กๆ มาประดิษฐ์ไฟฉายส่องสว่าง เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ มีถุงนะคะ มีปากกาเคมีนะคะ สีต่างๆ กรรไกรค่ะ แล้วก็เทปใสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างไว้ให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ไฟฉายที่เราจะทำนะคะ จะมีหน้าตาแบบนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดรูปไฟฉายออกมาค่ะ เราก็ได้ไฟฉายเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาวาดตกแต่งกระดาษของเรากันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดกระดาษ อีกด้านหนึ่งออกก่อนนะคะ แล้วด้านนี้นะคะ เราก็จะใช้เทปใสติดค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ใช้ปากกาเคมีสีต่างๆนะคะ วาดรูปตกแต่งเลยค่ะ เด็กๆอาจจะวาดเป็นสัตว์ต่างๆ มีทะเลตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ คุณครูก็วาดตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะถอดไฟฉายเข้าไปนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ ถ้าเราอยากเห็นอะไรเราก็ขยับไฟฉายไปมานะคะ นี่มีแมงกะพรุนตัวสีน้ำเงิน แล้วก็มีแมงกะพรุนตัวสีแดงนะคะ ของคุณครูก็มีแมงกะพรุนสองตัว แล้วของเด็กๆล่ะคะ เด็กๆวาดรูปอะไรกันบ้าง สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนุ่มนิ่มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย